เอาเอา
เอาเลย
เอาเลยนะครับทีนี้
เดี๋ยวเนี่ยอาจารย์เอา
เหยียบสายขาดมานะ
อาจารย์น้ำให้แป๊บนึง
ทำสายขาดแต่ว่านี้
ป้าพูดแล้วพี่น้อง กลับมาจากงานบักหลาไม่ได้พักผ่อนเลย อัดอัดเสียงต่ออีก
อันนี้เสร็จแล้วปะครับ
มืดไหมวันนี้ยัง มืดไหม เจอแดดวันนี้มืดไหม
อุ้ยหน้า
<laughs> ร้อนมาก สี่สิบสี่ องศาไม่ต้องแปลกใจวันนี้นะครับ สู้ๆน้องลีโอนะครับ สี่สิบสี่ องศาน่ะ อ้าว น้ำน้ำน้ำก่อนน้ำก่อนลูก
จิบน้ำครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับน้อง
ซีแกมโตเกียวมิวสิค
อ่า แล้วก็ผมนะฮะ วันนี้เรามี อ่าการบันทึกเสียง เออ นะอยู่ที่ห้องเดิมก็คือห้องอัดเพทายนะ ส่วนจะเป็นผู้ใดอัด ไม่รู้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ แต่ที่แน่ก็ แบบด่วนจับจูดอีกแล้ว จับจูดอีกแล้วนะพี่น้อง ก็ ไม่รู้ใครเป็นใครเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดู ว่าวันนี้คิวใครอัดเสียง ผม กับบอดโทษสั่งไอ้ เจ้าไปห้องอัดด่วนค่อยลืมมัน วันนี้น้องลีโอ บันทึกเสียงเจ้า ไปฟัง ไปถ่ายคลิปให้แน่กันไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาเลยได้ป่ะนี้
เอาไม่ยังบันนี้เอาเอาเหยียบ
เอาเลย
เอาเลยนะครับทีนี้
เดี๋ยวเนี่ยอาจารย์เอา
เหยียบสายขาดมานะ
อาจารย์น้ำให้แป๊บนึง
ทำสายขาดแต่ว่านี้
ป้าพูดแล้วพี่น้อง กลับมาจากงานบักหลาไม่ได้พักผ่อนเลย อัดอัดเสียงต่ออีก
อันนี้เสร็จแล้วปะครับ
มืดไหมวันนี้ยัง มืดไหม เจอแดดวันนี้มืดไหม
อุ้ยหน้า
<laughs> ร้อนมาก สี่สิบสี่ องศาไม่ต้องแปลกใจวันนี้นะครับ สู้ๆน้องลีโอนะครับ สี่สิบสี่ องศาน่ะ อ้าว น้ำน้ำน้ำก่อนน้ำก่อนลูก
จิบน้ำครับ
อ่าเอาเสื้อไหมหนาวไหม โอเคไม่เป็นไร
เอาเลยเด้
บ้านอากาศประเทศขอนแก่นไม่ไอ้โพดแล้ว
สุดยอดครับ
สี่สิบสี่สี่ขึ้นสี่สิบห้า
โอ้ยบ่ไหวครับ
เงืดไหล
มันจะหาสิบอยู่ครับผมว่า
โอ้หาซิมีสิทธิ์หลวงไหมครับไอ้พวกนั้น
<laughs> เรื่องห้องเลย
มีสิทธิ์หลวง
แม่นครับเรียบร้อยครับ แต่สำนีเขาก็อยู่ยากแล้วครับสี่สิบกว่าบ่ไหว
นั่นแหละครับ คันบ่มีแอร์นี่สิอยู่ตรงไหนวะ
ติดแอร์สู่หลังแล้วครับจังหน่อย
<laughs> นะครับเป็นเบื้องหลังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่า
ไหวครับไหว ครับ
อาจารย์ออสจะได้รูปปากใส่เลยเพราะว่าสบาย
ง่ายครับสบายครับ
อืม เนาะเอา
สบายครับนี่
เอาเลยนะครับไปถ้าพร้อม
ครับครับ
ถ้าพร้อมเอาเลยนะเอาเรื่องปิดประตูนี่โออยู่ประตูเลยลูก
อืม
เลยนะ
อืม
อ่าโอเค
เอาไปครับ
บรรยากาศดิบๆแต่พี่น้องเพียวๆล้วน กองเชียร์
และบ่มีวันได้หวนคืนมา
อีกนิดนึงอีกนิดนึงและบ่มีวัน และบ่มีวัน
และบ่มีวัน
อ่าค่อยๆ
ได้หวนคืนมา
แมน มันท่อนหลังแล้วเขาก็ต้องรีบว่าดนตรีก็ได้ครับให้ค่อยเล่นโอเคครับอีกรอบนึงครับ
มันหอบอยากเขินขาดเขินความเข้า
เบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง
ใจกัน จังเฮ็ดให้เฮาเลิกกัน และบ่มีวันได้หวนคืนมา
อืมดีดีขึ้นครับ เดี๋ยวเรากันเหนียวจะเสร็จ ครับ และบ่มีวัน อีกรอบหนึ่งครับ
และบ่มีวัน
ครับ
วัน
ครับ
ได้หวนคืน
แมน เล่นเลยครับเพราะว่ามันมันมันสุดท้ายแล้วเราเล่นเลยได้เล่นได้ครับช้ากว่าดนตรีได้ครับสบาย
ความฮักมั